สวัสดีครับพี่น้องครับ ออกมาเกี่ยวหญ้ายามมื้อแลง บ่มีแนวเฮ็ด กินตำบักยม ตำกล้วย ตำบักยอ ตำรวม อ้างพี่น้องจักหน่อยนะครับ โอ้ย จ้วดจ้าดขนาดพี่น้องเอ้ย คำแรกนี่ ตำรวมพี่น้อง มีกล้วย มีบักยอ มีบักยม อีหยังแหน่หลายอยู่ ตามตำราเพิ่นว่าคันกินตำกล้วย คันผู้ใดบ่สมัคร ผู้นั้นเป็นปอบว่าซั่นเพิ่นว่า ออกมานาพี่น้อง ว่าสิมาตัดหญ้ายามมื้อแลง กะว่ากินนี่แล้วก็สิไปตัดหญ้า เดี๋ยวจักสองสามมัดหน่อยๆ ก็เอา โอ้ย โอ้ จ้วดจ้าดขนาดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ พี่น้อง ผู้ใดเคยกินตำกล้วย <coughs> ใส่บักยม ใส่บักยอก็คือสิฮู้จักรสชาติดีเนาะพี่น้องเนาะ ตำพวกนี้มันเป็นยากระตุ้นเลือดลมเพิ่นว่า โอ้ โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ย หว่างหั้นผมมาจากอำเภอยาง ไปซื้อกระถางมาใส่บักพร้าวสองยอด ใส่กระถางเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นว่าคันสิเอาเลข ต้องเป็นวันศีล เพิ่นว่า วันศีลวันพระ มันจั่งคิว ว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นไปถามแม่ใหญ่ไข่ แม่ใหญ่ไข่นี่เพิ่นก็เป็นผู้เฒ่า อายุหลายแล้วล่ะ เกือบ 100 แล้วล่ะ แม่ใหญ่ไข่เพิ่นก็ว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อคือกัน แต่พี่น้องที่อยู่ทางสมุทรสงคราม สมุทรสาคร ทางบักพร้าวหลายๆ นี่เพิ่นก็สิเห็นอยู่ก็บ่จักเนาะ เพราะว่ามันหลายนะอยู่ทางพุ้น อยู่ทางอีสานบ้านเฮาบ่มีบักพร้าว มันก็เลยหายาก ฝากแชร์หน่อยเด้อพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้แหน่ทั้งช่องตามติดชีวิตอีสาน ช่วงนี้ยูทูบก็เฮ็ดยากยากพี่น้อง เฮ็ดหยังแหน่เว้าหยังแหน่ก็บ่ได้ บัดหมู่เพิ่นเว้าเพิ่นบ่ไปหยังเด้ หมู่เพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้าตรงๆ เลย สองตัวบนสองตัวล่าง เลขวิ่งจั่งซี้เพิ่นเว้าเอง เว้าตรงๆ เพิ่นบ่ไปหยังเลย แต่ว่าผมเว้านี่เว้าบ่ได้ ผิดเบิด จักสิเฮ็ดจั่งใด โอ้ย จั่งซั้นล่ะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ เด้อ สวัสดีครับ